นะครับการเมืองระหว่างประเทศเรียกได้ว่าเข้มข้นไม่แพ้กันคุณจุฮะโดยเฉพาะวันนี้นะครับนายกของอินเดียจะเดินทางเยือนสหรัฐ และมีการคาดหมายกันต่อไปว่า จะเป็นการเดินทางเยือนครั้งประวัติศาสตร์ เพราะสหรัฐอาจจะมีการแบ่งปันเทคโนโลยีชั้นสูงให้กับอินเดียก็ได้ครับ นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียเดินทางออกจากอินเดียในวันนี้ครับ เพื่อไปเยือนสหรัฐ รัฐพิธีทางการนาน 3 วัน เป็นการเยือนที่กำลังถูกจับตามอง ว่าจะเป็นจุดพลิกผัน เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ทางการทูตของทั้งสองประเทศ ด้วยการกระชับความร่วมมือทางด้านกลาโหม ให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ และจากการคาดการณ์ว่า สหรัฐจะยอมแบ่งปันเทคโนโลยีชั้นสูงให้กับอินเดียอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน สิ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดในการเยือนครั้งนี้ คือคาดว่าสหรัฐจะยอมให้อินเดียเข้าถึงเทคโนโลยีที่สำคัญมากของสหรัฐ ที่แทบจะไม่เคยแบ่งปันให้กับประเทศที่ไม่ใช่พันธมิตร โดยข้อตกลงสำคัญสำคัญที่จะได้รับการประกาศระหว่างการเยือนครั้งนี้ คาดหมายกันว่าจะรวมถึงการประกาศว่าอินเดียจะซื้อโดรนอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธ แบบ MQ-98 Sea Guardian ผลิตโดยบริษัท General Atomics จำนวน 31 ลำ ราคารวมทั้งสิ้น 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 100,000 ล้านบาท รวมไปถึงการที่สหรัฐจะขจัดอุปสรรคทางการค้าด้านสินค้าการกลาโหมและไฮเทคโนโลยี ที่มีมาอย่างยาวนานในการค้าขายกับอินเดีย ด้านนักวิเคราะห์จากสถาบันเอเชียใต้ แห่งศูนย์วิลสันเซ็นเตอร์ก็มองว่า การเยือนสหรัฐของโมดีครั้งนี้ จะเป็นการเยือนที่ได้สาระอย่างแท้จริง และจะได้เห็นข้อตกลงหลายสิบฉบับ ที่ครอบคลุมตั้งแต่ข้อตกลงด้านการกลาโหม ไปจนถึงด้านอวกาศและด้านไอทีครับ ผู้นำอินเดียมีกำหนดการเยือนสหรัฐนาน 3 วัน เริ่มด้วยการพบกับประธานาธิบดีโจไบเดนในวันพรุ่งนี้ 21 มิถุนายน โดยไบเดนจะเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารค่ำอย่างรัฐพิธี รวมทั้งงานเลี้ยงอาหารค่ำแบบครอบครัวส่วนตัวด้วย ทั้งนี้ผู้นำอินเดียยังมีกำหนดในการกล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมร่วมสองสภาของสหรัฐ ซึ่งนับเป็นครั้งที่สองในรอบ 9 ปีครับ ขณะเดียวกันกลุ่มสิทธิมนุษยชนในสหรัฐหลายกลุ่ม ก็เตรียมประท้วงการเยือนสหรัฐของโมดี กล่าวหาว่าอินเดียมีสถิติการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนที่เสื่อมทรามลง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญคาดว่าในการหารือทางการสหรัฐอาจจะมีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือด้วย แต่คาดว่าจะไม่มีการตำหนิอย่างเปิดเผยนะครับ